เล่าสู่พี่น้องฟังแหน่ มีหยังจะฝากให้พ่อแม่พี่น้องเฮานะครับว่าเฮ็ดเกษตรนี่มันดีจังไดได้แรงบันดาลใจจากอีหยังครับ
ค่ะ ก็ อยากให้ทุกคนหันมาเฮ็ดเกษตรกันหลายๆค่ะ เพราะว่าทุกมื้อนี้ โลกเราเนี่ย ประสบปัญหาบ่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติ โรคภัยไข้เจ็บ เศรษฐกิจเนาะค่ะ บางคนก็อาจสิตกงาน บ่แบบ บ่มีเงินจั่งซี้นะค่ะ ก็เลยแบบอยากให้หันมาเฮ็ดเกษตรผสมผสานกันหลายๆ เพราะว่า เราปลูกไว้จั่งซี้ ถ้าเราได้ผลผลิตแล้วนะคะ เราก็จะมีกินแบบบ่ต้องซื้อนะค่ะ
ครับ
แม่นค่ะ เราก็จะประหยัดบ่ต้องใช้เงินจั่งซี้นะค่ะ
ครับผมบัดในช่วงที่เมื่อก่อนนั้นยังเฮ็ดงานอยู่เด้เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
บัดนี้ถ้าแม่นเฮาบ่ได้เฮ็ดงานแล้วมาเฮ็ดจั่งซี้นี่เฮาจะมีช่องทางแบบว่าเฮายัง มีรายได้เข้ามาบ่ครับ
อ๋อ ช่วงแรกแรกแม่นบ่ค่ะ
ครับ
ช่วงแรกแรกนี่ก็จะยังบ่มีรายได้เลยค่ะ แนะนำว่าถ้าจะ
อืม
ออกมาเฮ็ดเกษตรเลยก็คือ อยากให้เฮ็ดไว้ก่อนค่ะ ทำงานแล้วก็
อืม
เฮ็ดไว้ก่อนอะนะค่ะ ค่อยลาออกมานะคะ เพราะว่าเราเฮ็ดเกษตรในช่วงแรก เราจะบ่มีรายได้นะค่ะ
ครับ
เริ่มแบบประมาณปีหนึ่งเราก็ค่อยจะเริ่มมีรายได้ค่ะ
ก็ ก็คือเราต้องวางแผนไว้ก่อนเนาะครับเนาะก่อนจะออกจากงานก็มาปลูกมาสร้างไว้ก่อนให้ทางบ้านเบิ่งให้ท่ากันยังดี
แม่นค่ะ ค่ะ
พอออกมาแล้วเราก็จะมาถูกช่วงจังหวะพอดีต้นไม้เราก็ใหญ่แล้ว
แม่นค่ะ ค่ะ
เงินก็บ่ต้องจำเป็นต้องใช้หลายในการลงทุนเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ดีเลยครับเป็นแนวคิดที่ดีนะครับ ครับผมมาแล้วครับมื้อนี้มาพ้อกันกับบ่าวสลามทองเนตรอีกคือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ่าวสลามจะพามาเบิ่งนะครับจุดเริ่มต้นนะครับ สำหรับการเฮ็ดการเกษตรนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นไปทำความรู้จักกับเจ้าของสวนเพิ่นก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนะครับ
ค่ะ ชื่อกิมเด้อค่ะ อยู่บ้านพานทอง ตำบลกุดเรือ อำเภอทุ่งศรีอุดม จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
เฮาเริ่มลงมือเฮ็ดนี่ดนปานใดแล้วครับนี่
ได้เกือบปีแล้วค่ะ
เกือบปีแล้วเป็นพื้นที่จักไร่ครับอยู่นี่
พื้นที่เข้าร่วมโครงการ3 ไร่ค่ะ
อ๋อนี่คือสาโครงการบ่ครับ
แม่นค่ะ สาโครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ค่ะ
อ๋อ อ๋อครับเมื่อก่อนมันเป็นที่นาแม่นบ่ครับอยู่พื้นที่หม้องนี้ดั้งเดิม
แม่นค่ะ เป็นที่ปลูกมัน ค่ะ
เป็นจั่งใดมาจั่งใดครับคือได้เอาโครงการนำเพิ่น
พอดีมีโครงการมาแล้วพอเพิ่น ได้ยินจากผู้นำหมู่บ้านค่ะ เพิ่นก็เลยเข้าร่วมโครงการค่ะ
ครับ บัดตอนนี้เราได้ลงมือเฮ็ดหยังแหน่ล่ะครับ
มีปลูกหลายอย่างเลยค่ะ ผสมผสานค่ะ มีต้นกล้วย มีอะโวคาโด แล้วก็หลายอย่างอยู่ค่ะ <chuckles>
เดี๋ยวพาพี่น้องเฮาย่างเลาะเบิ่งนำนะครับเนาะนี่ต้นนี่คือต้นอิหยังครับนี่
ค่ะ อันนี้ต้นอะโวคาโดค่ะ สายพันธุ์บูเจ็ดค่ะ
อ๋อ ครับ อ๋อเฮาเป็นพันธุ์เฉพาะเลยบ่ครับหรือว่าเฮา
แม่นค่ะ เป็นต้นเสียบยอดค่ะ
เสียบยอดประมาณจักปีครับถึงจะได้ผลผลิตนี่ครับ
3 ปีถึง 4 ปีอะค่ะ
อ๋อประมาณเฉลี่ยอยู่ประมาณซ้ำนั้น
แม่นค่ะ
เพราะว่าเฮาเสียบยอดมาเนาะ
แม่นค่ะ เสียบยอดเองค่ะ
เอาเสียบยอดเอง
แม่นค่ะ
เอาเฮ็ดเองบ่ครับ
เฮ็ดเองค่ะ
เอาเรียนจบหยังมานี่คือได้เฮ็ดเป็นนี่
เรียนจบการตลาดค่ะ
<laughs>
<chuckles>
โอ้แต่ว่ามีใจรักการเกษตรเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้เฮ็ดเองเลยว่าติครับ
ค่ะ
โอ้เก่งแฮงครับพี่น้อง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้นี่ก็เลี้ยงแหนแดงนำ
แม่นค่ะ เอาไว้ให้ปลาให้ไก่ค่ะ ลดต้นทุนค่ะ
เต็มไปเบิดเลยครับ บัด นี้กล้วยนี่เฮาปลูกสายพันธุ์หยังแหน่ครับนี่
มีกล้วยน้ำว้า ปากช่อง 50 กล้วยไข่ค่ะ กล้วยหอมทอง หอมเขียว
อู้หลายสายพันธุ์เลยครับพี่น้อง
ค่ะ แล้วก็น้ำว้าบ้านเราก็มีค่ะ
ครับผมโอ้เบิ่งดีครับกำลังงาม ได้ปีหนึ่งกล้วยกำลังออกผลผลิตเนาะครับเนาะ
ค่ะ
โอ้
แล้วก็จะมีบักสีดาไส้แดงค่ะ ปลูกไว้คือกัน มักกิน
โหมีแต่พันธุ์แบบดีๆเลยเนาะครับเนาะนี่
ค่ะ อันนี้เป็นฝรั่งสายพันธุ์ ชีกวาปาร่าค่ะ หรือว่าคนไทยเรียกว่าสายพันธุ์แตงโมค่ะ ฝรั่งไส้แดงไต้หวัน
เอา อ๋อครับ
ค่ะ
เนื้อมันจะแดงดีแม่นบ่ครับตัวนี้
แม่นค่ะ หวานกรอบเด้อค่ะ
บ้านเฮาลงจักต้นครับแต่ละต้นไม้แต่ละชนิดนี่ครับ
ต้นกล้วยนี่ แต่ละต้นนี่บ่ได้นับเลย <chuckles>
บ้านพวกไม้ผลเนี่ยครับ
ไม้ผลนี่ ไม้ผลก็บ่ได้นับคือกันค่ะ ปลูกไปเรื่อยๆเลยค่ะ
อ๋อปลูกไปเรื่อยๆตามขอบสระคันคูนะครับเนาะ
แม่นค่ะ แต่ว่าจะเน้นอาโวคาโดกับฝรั่งค่ะ เพราะว่ามักกิน ทั้งครอบครัวเลยค่ะ
อ๋อ ครับก็คือเราปลูก สิ่งที่เราชอบกินเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ มักกินสิ่งใดก็ปลูกสิ่งนั้นค่ะเราจั่งสิบ่ได้ซื้อ <chuckles> ค่ะ
อ๋อ ครับผม <laughs> จังบ่ได้ซื้อโอ้แต่ซื้อเขาก็หลายตังค์เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้ยเบิ่งดีครับกำลังงามเนาะครับบัดนี้เราดูแลรักษาจั่งใดล่ะครับนี่ เว้าสู่พี่น้องฟังหน่อยครับ
ดูแล อัน สำคัญเด้อค่ะ จะ ช่วงก่อนปลูกเนี่ยจะต้องปรุงดินดีๆค่ะ เพราะว่าสังเกตจะเห็นว่าเป็นดินที่ขุดขึ้นมาจากก้นสระเนาะค่ะ
ครับ
ก่อนปลูกก็เลยต้อง ปรุงดินโดยการแบบ ผสมดินด้วยขี้วัวจั่งซี้ค่ะ แล้วก็พวกเศษใบไม้อิหยังจั่งซี้ค่ะ ในหลุม แล้วเราค่อยปลูกค่ะ
ครับ อ๋อก็คือว่าง่ายๆดินที่เราขุดมาใหม่เนี่ยมันบ่ทันมีแร่ธาตุอาหารหยังเลย
แม่นค่ะ
ปลูกไปก็บ่งามเสียเวลาซื่อๆ
แม่นค่ะ
เราต้องมาปรุงดินก่อน
แม่นค่ะ
จั่งปลูก ก็ได้ผลผลิตออกมาจั่งซี้เลยนี่แตกยอดบ่หยุดบ่เซาเลยเนาะครับเนาะ
ค่ะ ส่วนมากก็สิเน้นแต่ขี้วัวค่ะ
เป็นอินทรีย์เลยบ่ครับนี่อยู่นี่
แม่นค่ะ
โอ้มันกล้วยอิหยังนี่ครับมันคือเตี้ยงามแล้วครับอู้
ต้นนี้บ่มั่นใจว่าตอนไปซื้อ เหมือนจะเป็นปากช่อง 50 บ่ แต่ว่าต้นเพิ่นเตี้ยก็บ่มั่นใจคือกันค่ะ
อ๋อ <laughs> เบิ่งดิครับ
หรือว่าเป็น กล้วยพันธุ์พระเทพหรือเปล่า อันนี้ก็
โอ้ปลูกจนหลง
แม่นค่ะ ปลูกหลายจนหลง <chuckles>
เบิ่งดิครับปีแบบใหญ่ครับพี่น้องซ้ำขาอ้อยพี่ครับ
ค่ะ ต้นก็ใหญ่
โอ้ย สุดยอดแฮงครับพี่น้อง เขาปลูกเป็นโซนนะครับฟังท่านี้
เป็น
กำลังออกเครือแล้วครับพี่น้อง
ค่ะ
โอ้เน้นอะโวคาโดกับอันนี้เขาจะปลูกรอบข้างไปเลยเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เบิ่งดีครับเครือกล้วยเพิ่น กำลังออกกำลังตรง โอ้ตัวนี้น่าจะเป็นน้ำว้าเนาะครับเนาะ
ค่ะปากช่อง50ค่ะ
โอ้เบิ่งดีครับพี่น้อง โอ้เมื่อก่อนมันเป็นไร่มันเหมือนจังสันบ่ครับ
แม่นค่ะก่อนจะไร่มันเลยก็คือเป็นที่นาแล้วก็เพิ่นก็มาปรับเปลี่ยนเป็นไร่มันแล้วก็มาปรับเปลี่ยนเป็นเนี่ยค่ะเป็นพื้นที่เข้าร่วมโครงการ
ด้านข้างทั้งพุ่น สุดยอดครับสุดยอด อนาคตนี่ก็จะมีผลไม้ไว้กินเองเนาะครับเนาะบ่ต้องซื้อเขาเหลือกินก็ได้ขายพุ่นละครับพี่น้องนี่หลายต้นแฮง
ค่ะ แม่นค่ะ
โอ้บัดนี้คือจังช่วงหน้าแล้งนี่เฮามีวิธีการ ดูแลเขาจังไดครับเฮารดน้ำนี่เฮาต้อง เป็นสปริงเกอร์เลยบ่ครับหรือว่าเฮาต้องลากสายรด
ก็มีสปริงเกอร์ค่ะแต่ส่วนใดที่แบบสปริงเกอร์บ่ถึงก็ใช้สายยางคือกันค่ะ รดช่วย
ลากสายรดคือกัน
ค่ะ
ครับ โอ้
แล้วก็ จะมี หน้าแล้งนี่หน้าดินจะแห้งเนาะค่ะเราก็จะแบบใช้ฟางคลุมหน้าดินประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อนี่ครับ
เพื่อที่จะกักเก็บความชื้นให้ต้นไม้ค่ะ
ครับ เพื่อบ่ให้ดินมันระเหยลงไปเนาะครับเนาะ
ค่ะ
โอ้ข้างล่างเขาก็ปลูกคือกันบ่ครับนั่น
ข้างล่างก็ปลูกคือกันค่ะ
โอ้เป็นหลายโซนแฮงครับข่าตะไคร้ก็บ่อึดบ่อยากครับพี่น้อง เบิ่งติล่ะบัดนี้สระนี่มันลึกกว้างใหญ่ส่ำใดล่ะครับนี่
ลึกนี่5 เมตรค่ะแต่ความกว้างความยาวนี่จำบ่ได้คือกันค่ะ
ครับเป็น
แต่ว่าลึกนี่5 เมตรค่ะ
ครับเป็นมาตรฐานโครงการของเขานะครับเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้บัดเฮาเลยปล่อยปลาหยังล่ะครับอยู่นี่
มีปลานิลปลาไนปลากะพง มีปลากินพืชค่ะหลายๆชนิดเลยค่ะ
อ๋อเน้นปลากินพืช
แม่นค่ะ
ตอนนี้กำลังจะ เริ่มเติบโตนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
เฮาให้อาหารเขานี่จักรอบครับ
ให้รอบหนึ่งค่ะให้รอบหนึ่งตอนเย็นค่ะ
ให้แต่ตอนยามมื้อแลงอย่างเดียวเลย
ค่ะ แล้วก็สิให้แบบพวกแหนแดงพวกต้นไม้ที่แบบเราตัดอยู่รอบๆสระนี่ค่ะบริเวณสระเอาลงไปให้เขากินค่ะ
ครับ ก็คือเป็นอาหารเสริมไป
แม่นค่ะ
เนาะครับเนาะ โอ้ยพี่น้องเหลียกมาเห็นกล้วย <laughs> เครือนี่คือมาตรงแห้งนะครับ ดกแห้งครับพี่น้องเอ้ย
<chuckles> ใกล้แก่แล้วค่ะ
ใกล้จะได้ตัดแล้วเนาะครับเนาะ
ค่ะ
โอ้สวยแห้งครับ
มีเครือที่แก่ก็มีค่ะอยู่ฝั่งพู้นเดี๋ยวสิตัดฝากบ่าวฉลามนำอยู่ค่ะ <chuckles>
โอ้ ขอบคุณครับ
ค่ะ
เบิ่งทีละครับเดี๋ยวให้ น้องเพิ่นพายางเลาะเบิ่งครับพี่น้อง
ค่ะ
เฮ็ดดีแห้ง
ก็
โอ้
อันนี้ก็จะเป็นทุเรียนค่ะ ของโครงการเพิ่นแจกอะ
โอ้ปลูกทุเรียนนำบ่ครับนี่
ค่ะ ว่าทดลองปลูกแบบว่า ลองปลูกเบิ่งเห็นเขาบอกว่าปลูกยากเนาะค่ะ ก็เลยแบบปลูกแบบบ่ดูแลอิหยังมากมาย ก็คือถ้ารอดก็คือรอด
อืม ครับนี่ก็ถือว่าบ่ได้ อันนี้เลยเนาะครับบ่ทันตายเลยนะ
ค่ะ ก็แทงยอดเรื่อยๆอยู่ค่ะ
มีสิทธิ์ที่จะได้กินหน่วยอยู่ครับ <laughs> โอ้ยงามแฮงครับ
<laughs>
บัดเราได้ความรู้มาจากไสครับแล้วมาเฮ็ดอยู่นี่เอา
ก็คืออาจารย์ยูเลยค่ะ ยูทูบค่ะศึกษาจากคลิปบ่าวฉลาม
อาจารย์ยูทูบ
คลิปบ่าวนิวจั่งซี้ค่ะ
อืมครับ
ยูทูบเบอร์เกษตรในยูทูบจั่งซี้ค่ะ
ในจังหวัดอุบลเราแล้วก็ต่างจังหวัดเนาะครับเนาะ
ค่ะ ก็ได้ความรู้จากนั่นล่ะค่ะเป็นหลักเลย้ค่ะ
โอ ครับ โอ้ทุเรียนเพิ่นติดกุต้นเลยนะครับพี่น้อง <laughs> โอ้
ค่ะ งามแหน่บ่งามแหน่ <chuckles>
ฝุ่นหลักๆเราใส่เป็นขี้งัวเลย
แม่นค่ะขี้งัวเลยค่ะ
เป็นตัวยืน
แต่ว่า ต้นไม้ผลจั่งซี้จะใส่ขี้งัว แต่ว่าพวกต้นกล้วยจั่งซี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยเดะค่ะต้นกล้วย
เอ้าบัดมันคืองามแต่ครับ
บ่มั่นใจว่าเพิ่นมักดินก้นสระหรือเปล่าค่ะ ปลูกบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่หยังเลยค่ะ
อืม อ๋อ บางทีเขาอาจจะมากินกับต้นไม้ที่เราใส่เนาะครับเนาะ
ก็เป็นไปได้ค่ะ
ครับ โอ้ข้างล่างก็มีชะอมครับพี่น้อง
ค่ะ ชะอมกำลังตัดแต่งกิ่ง
โอ้
ปลูก
ชะอมนี่ก็เอาไว้กิน กับทอดไข่เนาะครับเนาะไว้ใส่แกง
แม่นค่ะ ทอดไข่ ตำบักหุ่ง แกงหน่อไม้
ครับ
ของมักค่ะ ขาดบ่ได้
ปลูก หลายต้นเนาะครับนี่ก็บ่ต้องซื้อเขาอีก
แม่นค่ะ
โอ้ดีแฮงครับพี่น้อง บักม่วงนี่เราปลูกเป็นสายพันธุ์หยังครับนี่เห็นมีบักม่วงแซมนำ
มีเขียวเสวย มีแก้วขมิ้น มีมหาชนก ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ <chuckles>
ครับ โอ้ เราเฮ็ดทีเดียวเลยบ่ครับนี่ถึงมาฮอดจุดนี้หรือว่าเราเฮ็ดมาเรื่อยๆ
ถ้าเป็นต้นกล้วยนี่ก็คือ ปลูกช่วงแรกเบิดเลยค่ะ แต่ว่าไม้ผลนี่จะ
ช่วงแรก
ไล่ๆกันปลูกค่ะ ปลูกเรื่อยๆ
ทยอยปลูกไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ข้างล่างก็มีหมากนำครับเป็นหมากสายพันธุ์หยังครับนี่
เป็นหมาก สูงธรรมดาค่ะ
อ๋อหมากเขียวธรรมดานะครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
โอ้อีก 2-3 ปีนี่ งามเลยนะครับพี่น้อง
ค่ะ
ลงมือเฮ็ดคนเดียวเลยบ่ครับนี่
ส่วนมากปลูกต้นไม้ทั้งเบิดนี่จะเป็นหนูปลูกคนเดียวเลยค่ะ
ครับ
แม่เพิ่นจะแบบหาต้นนั้นต้นนี้มาให้ปลูกจั่งซี้นะค่ะ
อ๋อ
พ่อเพิ่นก็จะช่วยเฮ็ดระบบน้ำ ตัดหญ้าจั่งซี้นะค่ะ
อ๋อเป็นครอบครัว
แม่นค่ะ
กิจกรรมครอบครัว
แม่นค่ะกิจกรรมในครอบครัวค่ะ
ครับ โอ้นี่ครับไผ่ก็มีกินนะครับไผ่เลี้ยงบ่ครับนี่
เป็น อันนี้ไผ่นี่แม่เพิ่นเอามาปลูกค่ะ สองต้นนี้
สายพันธุ์เลยครับ
สายพันธุ์นี่บ่มั่นใจค่ะ <chuckles> เป็นหน่อไม้แกงนี่มั้งค่ะ
ครับไผ่เลี้ยงนะครับพี่น้อง
ค่ะ ไผ่เลี้ยง
เฮ็ดดีแฮงครับพี่น้อง
ผักขี้เหล็กค่ะ ยอดกำลังงามเลย เวลาพี่น้องเพิ่นผ่านไปผ่านมาก็บอกให้เพิ่นมาเก็บไปแกงอยู่ค่ะ
โอ้ ครับโอ้เราปลูกหลายต้นเนาะครับเนาะ
ค่ะ
โอ้ยอดขาวตัวครับพี่น้องนี่
ตอนแรก
แกงแซ่บเลย
ๆที่ซื้อมาปลูกเลย เหมือนจะเป็นยอดแดงค่ะ ตอนเพิ่นต้นยังน้อยน้อยอะค่ะ
ครับ
ก็เลยตอนแรกปลูกเป็นฮั้วเลยเดะค่ะ ก็เลยแบบ <chuckles> ถอนทิ้ง แม่เพิ่นว่า
อืม
ยอดแดงมันบ่แซ่บก็เลยถอนทิ้งแต่พอใหญ่ใหญ่ขึ้นมาเพิ่นก็เป็นยอดขาวค่ะ
ครับ <chuckles> แสดงว่าช่วงตอนไปซื้อนี่เขายัง
<chuckles>
ปรับตัวอยู่เนาะครับเนาะ
อาจจะแม่นค่ะ
ยังบ่ทันได้ออกเด่นชัดนะครับ
ค่ะ
ใหญ่ขึ้นเป็นยอดขาวครับพี่น้อง <chuckles> โอ้ส้มโอก็มีเนาะครับเนาะมีหลากหลายเลยไม้ผล
ส้มโอ ทับทิมสยามค่ะ
อื ม
แม่นค่ะ
ดีแฮงครับพี่น้อง บัดตอนเราลงมือเฮ็ดนี่ถามแหน่ครับว่ามันเฮ็ดยากเฮ็ดง่ายปานส่ำใดครับเฮ็ดการเกษตรนี่ครับ
การเกษตรเฮ็ดช่วงแรกแรกก็จะเมื่อยแหน่เด้อค่ะ เพราะว่าต้องปลูกต้นไม้นี่ต้องขุดหลุมต้อง ช่วงแรกแรกก็จะเมื่อยแหน่ค่ะ แต่ว่าพอเนี่ยเริ่มผ่านไปจะครบปีหนึ่งก็ เริ่มสบายแล้วค่ะ เราบ่ต้องเฮ็ดหยังมากมาย
อืม
ท่ารดแต่น้ำใส่ปุ๋ยค่ะ
ครับเพราะว่าต้นไม้เขาเริ่มจะดูแลเจ้าของได้นำเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้นี่ครับบรรยากาศดีแฮงเด้อครับพี่น้องเด้อ พื้นที่เพิ่นก็ อุดมสมบูรณ์นะครับ อันดับแรกกันช่วงหน้าแล้งเนาะครับเนาะก็ขาดน้ำบ่ได้เนาะเราขุด มีแหล่งน้ำไว้ก่อน
แม่นค่ะ น้ำนี่ปัจจัยสำคัญของการเฮ็ดเกษตรเลยค่ะ
ครับผม โอ้ยงามแฮงครับกล้วยเพิ่น นะครับ แล้วสุดท้ายเว้าสู่พี่น้องฟังแหน่ มีหยังจะฝากให้พ่อแม่พี่น้องเราแหน่ครับว่าเฮ็ดเกษตรนี่มันดีจั่งใดได้แรงบันดาลใจจากอิหยังครับ
ค่ะ ก็ อยากให้ทุกคนหันมาเฮ็ดเกษตรกันหลายหลายค่ะ เพราะว่าทุกมื้อนี้ โลกเราเนี่ย ประสบปัญหาบ่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติ โรคภัยไข้เจ็บ เศรษฐกิจเนาะค่ะ บางคนก็อาจสิตกงาน บ่แบบ บ่มีเงินจั่งซี้นะค่ะ ก็เลยแบบอยากให้หันมาเฮ็ดเกษตรผสมผสานกันหลายหลาย เพราะว่า เราปลูกไว้จั่งซี้ ถ้าเราได้ผลผลิตแล้วนะค่ะ เราก็จะมีกินแบบบ่ต้องซื้อนะค่ะ
ครับ อืม
แม่นค่ะ เราก็จะประหยัดบ่ต้องใช้เงินจั่งซี้นะค่ะ
ครับผมบัดในช่วงที่เมื่อก่อนนั้นยังเฮ็ดงานอยู่เดะเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
บัดนี้ถ้าแม่นเราบ่ได้เฮ็ดงานแล้วมาเฮ็ดจั่งซี้นี่เราจะ มีช่องทางแบบว่าเรายัง มีรายได้เข้ามาบ่ครับ
อ๋อ ช่วงแรกแรกแม่นบ่ค่ะ
ครับ
ช่วงแรกแรกนี่ก็จะยังบ่มีรายได้เลยค่ะ แนะนำว่าถ้าจะ
อืม
ออกมาเฮ็ดเกษตรเลยก็คือ อยากให้เฮ็ดไว้ก่อนค่ะ ทำงานแล้วก็
อืม
เฮ็ดไว้ก่อนอะนะค่ะ ค่อยลาออกมานะคะ เพราะว่าเราเฮ็ดเกษตรในช่วงแรก เราจะบ่มีรายได้นะค่ะ
ครับ
เริ่มแบบประมาณปีหนึ่งเราก็ค่อยจะเริ่มมีรายได้ค่ะ
ก็คือเราต้องวางแผนไว้ก่อนเนาะครับเนาะก่อนจะออกจากงานก็มาปลูกมาสร้างไว้ก่อนให้ทางบ้านเบิ่งให้ท่าก็ยังดี
แม่นค่ะ ค่ะ
พอออกมาแล้วเราก็จะมาถูกช่วงจังหวะพอดีต้นไม้เราก็ใหญ่แล้ว
แม่นค่ะ ค่ะ
เงินก็บ่ต้องจำเป็นต้องใช้หลายในการลงทุนเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ดีเลยครับเป็นแนวคิดที่ดีนะครับเดี๋ยวมีโอกาสบ่าวสลามจะมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอีกนะครับเดี๋ยว
ค่ะ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบไปซ้ำนี้นะครับขอบคุณที่เขามารับชมและก็ติดตามขอบคุณนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้องอีกคนหนึ่งครับ ครับผมพอกันคลิปหน้านะครับเด้อ